กราบสวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนนะคะ จากช่อง Arissara Channel วันนี้เราพาทุกคนมาชมบรรยากาศสวยๆ งามๆ น้ำตกเจ็ดสีนะคะทุกคน น้ำตกเจ็ดสี ทางนี้ล่ะแม่ ไปทางนี้ล่ะ ไป เออ พุ้นนะ ซั่วสิฮอดน้ำตกเจ็ดสีพี่น้อง พูน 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 น้ำตกเจ็ดสีอยู่ทางนู้นนะคะ ไป เป็นก้อนหิน เป็นก้อนหินตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้ เดินง่ายอยู่ แต่ว่าคันหน้าฝนนี่มื่นนี่นี่ ถ้าหน้าฝนนี่ลื่นนะคะ โอ้ย บ่ไกลแล้ว อีกไกลอยู่ อีกไกลเติบเลย ไปแม่ ไปแม่ เออ ตอนคืนนี้แล้ว ปวดขาอีกแล้ว อันนี้น้ำตกเจ็ดสีนะคะทุกคน นี่ บรรยากาศพามาเที่ยว พาทุกคนมาเที่ยว มาชม บรรยากาศงามๆ แดดร้อนไหมลูก สโนว์ แดดร้อนไหมคะ ระวังลื่นนะคะ โอ้ย นั่น นั่น นั่น
ไปกระบุบกระบับเลย
พุ้นแม่ไปพุ้น ไปย่างข้ามพุ้น พุ้น ลงไปอีก ลงไปอีกเจ้า พุ้น ลงไปข้ามพุ้น
ไปพุ้นละ มันอันนั้น มันอัน
เออ
นั่น
พี่ข้ามพี่
นี่ นี่ นี่ข้ามมึงนี่
เออ ข้ามมึงพี่ สโนว์ห้ามนะ ให้พ่อโอมจับลูก เอาไป มามีจับ หนูร้อน
ย่างไปอีกก็ชั่วโมง
โอ้ ซั่วสิฮอด มีราวอยู่นะลูก มา อย่า อย่าลูก มา มาจับ จับ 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 มันสิมื่น เออ ไปลงไป
เดี๋ยวมันไหล
ไปเด้อเด้อ ระวังนะ ดูน้ำด้วย ห้ามเดินไปถ้ามีน้ำนะ รอมามี ไป พี่น้อง ถึงน้ำตกแล้ว เฮาจั่งค่อยเบิ่งบรรยากาศน้ำตกกันว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ไปเบิ่งพร้อมๆ กันพี่น้อง เจอแล้วใช่ไหม เห็นแล้วทุกคน ได้ยินเสียงอะไรไหม โอ้ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วน้ำตกเจ็ดสี นี่ไง ระวังนะจับแขนกันนะ ยายกับหลานจับมือจับแขนกันนะ เออ ไป ว้าว สวยมากๆ คุณยังมีอีกขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกคุณ
มีซีซั่นมาสั่น
ขึ้นไปอีกแต่ว่าไปทางไหนล่ะ ต้องขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก โอ้ น้ำตก ว้าว เออเดินเดินเดิน เออน้ำเย็นไหมลูก เดินไปเดินไป อันนี้เป็นชั้นที่สองนะคะทุกคน นี่ เป็นน้ำตก ธารเกตมณี น้ำตกธารเกตมณีทุกคน ชั้นที่สอง นี่ น้ำตกเจ็ดสี ไปเดินต่อทุกคน แม่กับ เด็กๆเดินไปนู่นละ นี่เห็นไหม เดินไปพร้อมกัน ชมบรรยากาศสวยๆงามๆ บึงกาฬนะคะทุกคน น้ำตกเจ็ดสีที่บึงกาฬ งามบ่พี่น้อง มาเที่ยวได้เด้อจ้ะ มาเที่ยวได้นะคะทุกคน มาเที่ยวช่วงนี้แหละ มาเล่นน้ำช่วงนี้แหละ ถ้ามาหน้าฝน โอ้ย ถ้ามาหน้าฝนไม่ได้นะคะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มได้ยินเสียงแล้ว แม่มานี่ก่อนนะแม่ เดี๋ยวหนูมานี่ก่อน จะพาทุกคนมาดูนี่ ว้าว ว้าว สวยมากๆ ระวังมือนะหนู ระวังลื่นนะ ว้าว สวยมากๆ ทุกคน วู้ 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 สวย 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 วู้ โอ้ย เย็นสบายเลย วู้ สวยมากๆ ทุกคน อู้ย ร้อนเหงื่อแตกเลยทุกคน มันจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะคะ โอเค เราขึ้นไปชั้นที่ 4 นะคะ ขึ้นไปชั้นที่ 4 กันนะคะ เจอกันชั้นที่ 4 ค่ะ มาถึงแล้วทุกคน มาเดินไปด้วยกัน ได้ยินเสียงเยอะมาก เสียงอะไรก็ไม่รู้ มาถึงแล้ว มาถึงแล้วทุกคน ถึงแล้ว น้ำตกเจ็ดสี วู้ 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 วู้ถึงแล้ว วู้ สวยงามมากทุกคนสวยงามมาก วู้ บรรยากาศดีมากทุกคน งามอีหลีมาเที่ยวน้ำตก สมกับที่ขึ้นมาเหนื่อยนะคะทุกคน คุณ เด็กๆเด็กๆหลานๆกับ พ่อเขาเล่นอยู่นู่น น้ำไม่ลึกนะคะทุกคนน้ำไม่ได้ลึกมากนะคะสโนน้อยก็เล่นอยู่นู่น โอ้โหสวยงามมากทุกคน สวยงามแบบอลังการ สมกับที่ขึ้นมาเหนื่อยๆนะคะเห็นแล้วก็เย็นสบายเลยนะทุกคน น้ำบ่เลิกเล่นได้เลยนี่เล่นสบายเลยแต่ว่าตรงพุ่นน้ำมันแห้งซื่อๆมองช่วงไอ้น้ำตกนะมองน้ำตกสองอันน่ะมันแห้งคันมันไหลมาแล้วมองแถวนี้มันเล่นได้ น้ำตกเจ็ดสี ไปเล่นน้ำกับเขาติล่ะ ไป
หลายใส่เสื้อสีขาวที่ใส่เสื้อแขนยาว
เออเอาเสียแขนยาวกูใส่ก็ได้ เดี๋ยวเอาเสียแขนยาวใส่ก็ได้ไปโลดไปเล่นโลด เออไปเลย ไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้วไปแม่ออไปเล่น แม่บ่มีผ้าเปลี่ยน ตะกี้ก็มาบ่แม่นบ่มึงน่ะ มาแล้วแม่นพวกไอ้ออม น้ำตกเจ็ดสีทุกคน 4 โมง พวม เย็นสบายเนาะแม่เนาะนั่งอยู่นี่เนาะ
ตัวเขาจะหอด
จักแล้วแต่เที่ยทุ่มนึงทุ่มนั่นแล้ว อ๋อ
โอ้ย
มันบ่ฮอด ไอ้หนูมันมาถ่ายมาถ่าย ไอ้หนูมันมาถ่ายคลิปถ่ายรูป ปวดเล็บว่าหุ่น เอาสโน่น้อยเนี่ยน่ะสโน่น้อยน่ะ
ไอ้หนู ไอ้หนู
เอาสโน่นั่นแน่เอาสโน่แน่สโน่หนูอย่าไปไหนนะหนูนั่งเฉยๆนะลูกนะ
เออยังไม่ยืน
คุยกันได้ห้องตะโกนหากันเด้อ เห็นว่าสโน่บ่นุกอันชวนโอม โน่ โน่ มาเอาหลานแน่เอาหลานแน่ มันยางหาหมองมา มันยานตกหลุม โอ้ย ส่วนพวกเขาก็ได้นั่ง <laughs> นั่งเบิ้งเขาเล่นน้ำ นั่งดูเขาเล่นน้ำกันนะคะทุกคน มันมืด พระอาจารย์เพิ่นขึ้นไปเทิงคุณ พระอาจารย์เพิ่นขึ้นไปเทิงคุณเราเพิ่นขึ้นไปอีกเทิงเทิงเทิง อ้าจนนาคอยเหลี่ยมมองมองพี่น้องเอ้ย จนนาเหลี่ยมมองมอง สโน่หนาวเด้ บ่ได้เอาเสื้อมา บ่เอามาอยู่ เย็นดีเนาะแม่เนาะ เย็น
ส่งก็แล้วเปลี่ยน แล้วส่งเปลี่ยน หนาวเหรอ ค่ะ
พากันมาแล้วคุณทางคุณ น้ำเข้าหู <laughs> น้ำเข้าหู เล่นสง